แล้วก็ไปซื้อของสองชิ้นนะ ชิ้นหนึ่งให้กับใจรัก
ดับ
ชิ้นหนึ่งให้ไอยู นะ แล้วก็
ได้เลยดับ
ลุงอ่ะ จะบอกกับหลานสองคนว่ารับลุงจะรับหลานอีกคนนึงคือดาดิมาอยู่กับลุงด้วย แบบจอดในน้ำเหรอจอดในน้ำมันได้สองที่นั่ง จอดในน้ำแล้วเราเอาคืนยังไงอ่ะเอา มันไม่หายไปเหรอ กลัวว่าภาษาดอของดาดิจะไปสะดุดต่อมของแก๊งที่เขาตึงกันอยู่ ไม่หรอกมั้ง อย่างดาดิมันจะไปมีเรื่องกับใคร นี่ใช่บางนาป่ะถูกป่ะ ไหนศาลน่ะ ให้รางวัล ล่าจาขอบนำรางวัลห้าหมื่นสมทบทุน สมมุติ ใช่ที่นี่ป่ะที่มีศาลอะ ส่งหาดาดิ เล่น Harvest Moon ดูเล่น GTA แล้วอยากกลับไปเล่น Harvest Moon มีต้นกล้วย อ๋อเนี่ยเหรอ เชด เชด ตอนนี้ดาดิมีเงินในตัวเท่าไหร่
ด้าดันด้าดอยดี้ดิบดองดับ
ดาบันด้าร้อยรีบดอง วันเนี้ยดาดิจะต้องทำงานฟรีนะ
ได้ดับ
วันนี้ลุงอยากให้ดาดิมีเงินหมื่นหนึ่ง แล้วก็ ลุงอ่ะ เงินเนี่ยเป็นเงินที่ดาดิหามาในวันนี้นะเป็นเงินเป็นเงินที่ดาดิไปทำงานมา แล้วลุงจะให้ดาดิซื้อของสองชิ้น
ดุนดุงดอดับดับ
ลุงฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ดินแล้วดับ
เงินเนี่ยเป็นเงินที่ดาดิหามาวันเนี้ยลุงอยากให้ดาดิมีเงินหมื่นหนึ่ง และลุงอยากให้ดาดิซื้อของสองชิ้น ได้ไหม
ดื่นดึงดองดิน ได้เด็ดดาดีดีเดินไดดาดาดานด้วยดาดับ
ไม่เอาเราเอาเงินของที่เราทำวันนี้
ได้ดับรุนดุง
แล้วก็ไปซื้อของสองชิ้นนะ ชิ้นหนึ่งให้กับใจรักชิ้นหนึ่งให้ไอยู
ดับ
นะ แล้วก็
ได้เลยดับ
ลุงอ่ะ จะบอกกับหลานสองคนว่ารับลุงจะรับหลานอีกคนหนึ่งคือดาดิมาอยู่กับลุงด้วย นะ
ได้เลยดับ
แล้วก็ ต่อไปจากเนี้ย ก็มีปัญหาอะไรก็จะสามารถ คุยกับใจรักและไอยูได้ นะเพราะต่อไปเนี้ยมันก็จะมีแบบมีปล้น มีชิงทรัพย์มีอะไรอย่างนี้และมี มีพี่น้องอยู่ก็จะดีกว่านะ
น้ำดาดอดไดดื้นได้มาดับ
ใช่ แล้วก็ ตอนนี้ใจรักอาจจะแบบงอนๆอยู่กลัวลุงแบบแบ่งความรักไปให้ดาดิแต่ลุงบอกไปแล้วว่า ไม่เป็นไรลุง รักหลานเท่ากันหมดเลย เพราะนั้นลุงเลยอยากให้แบบ ดาดิ ซื้อของเป็นตุ๊กตาให้ใจรักกับไอยูได้ไหม
ได้ดับ
โอเค งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปช่วยกันทำนะ
นับหลุม
โอเค
ดาดีดีใดดังเด้อ
<laughs> เออ หมื่นหนึ่งวันนี้หมื่นหนึ่ง นั่งรอ
ได้ด่านดะดูมดังใดเหรอดับ
ศาลพระภูมิก็ขอหวยได้อ่ะ
เดี๋ยวดีดับดีใดดูได้ดับ
เดี๋ยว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 เจ้าแม่เข้าเดี๋ยว
เดี๋ยวนิ่งเดี๋ยว ได้ดีดัว
แล้วดาดิ เป็นไงมั่งช่วงนี้
ดับดูดู
ทำอีโคเหนื่อยไหม
ดาดีดินแดวดับ
ชินแล้วเหรอ
ได้ดาดีแล้วดำใดด้วยด้วยครับ
แล้วปกติ แบบเก็บของในรถอย่างเดียวเลยเหรอ
ได้เด็บ ดักดาดีดาดีดำเด็ดแล้วแล้วได้เลยครับ
อ๋อ อยากขึ้นตู้ไหมล่ะ
จากดื้นดูน้ำแดดนั้นดื้นดากเลยครับ
เดี๋ยวลุงช่วยก็ได้ เดี๋ยวเรา เอ่อลองหาของกันแล้วเงินก็มาช่วยช่วยกันหาเพราะมันใช้เงินหกหมื่นห้ากับของ ของไม่เยอะมั้งเห็นเห็นไอ ไอภาระบอกอ่ะ
ดกตื่นได้แล้วเดี๋ยวโดนดุ้ง
ใช่ แต่ลุงพอมีเงินอยู่ เดี๋ยวช่วยช่วยกันขึ้น แล้วก็จะได้ขายของขายอะไรได้ต่อไปก็ดดิก็จะได้ไม่ต้องไม่ต้องยกของจากรถ โยกไปโยกมา
เราระดองระเด็บได้ดูได้ได้ไหมดับ
ของ ใช่ในตู้มันไม่จำกัดอ่าไม่จำกัดน้ำหนักนะได้ข่าว ลุงก็ไม่รู้ลุงไม่เคยมี ของไม่จำกัดแต่ว่าเหมือนจะตอนเอาออกมาจะเอาออกมาจำกัดเปล่าไม่แน่ใจ
ดาดีดได้ดินแบบน้ำเดือดดันดับ
อืม ลองดู ลุงก็ไม่ลุงก็ไม่ค่อยรู้อะ <laughs> ง่วงเหรอ
นันดีดังได้เดนดับ
<laughs> เดี๋ยวจบวันนี้ก็รีบ รีบไปทำปูเดี๋ยวดูอีโคปูหน่อยดิ
ดูดีดิบเดดดับ
ปู สี่สิบเอ็ดแต่ข้อดีคือเชฟยังรับซื้ออยู่ใช่ไหมอย่างน้อยมันก็การันตีอยู่ที่สี่สิบ
ได้แล้ว
สี่สิบ เรามีในรถ อ่าเดี๋ยวนะ ลุงมีในตัว สี่สิบห้า เรามีประมาณเท่าไหร่นะ รวมรถ น่าขายได้สัก
ดา ดับ
สามสี่พันมั้ง
ดามดีดัน
อืม อันนี้กล้วยด่าง หรือว่าจริงๆเราจะตัดกล้วยด่างนี้ไปขายดีอ่ะเพราะว่าตอนนี้ราคากล้วยด่างมันแพงอยู่นะ
ด้วยด่างดันได้ด้วยเหรอดับ
นี่ไงต้นเนี้ย
ดำรังใดเหรอดับโดนโดง
ลุงกำลังหาทางตัดมันอยู่ อ๋อ เหมือนมีใครมาขี่คอเลย
ดุนดุนดุงเดินได้ได้เดิน
เมื่อกี้น่าจะไปลบหลู่อ่ะโดนขี่คอ
ได้ ดูดูดุงโดนดีดอได้ได้ ได้ดำ ได้ดำดุนดุงดูเดี๋ยวดีนะดำดุนดุง ดุนดุงดักดอ
เรียบร้อย เรียบร้อย ไหว้เจ้าแม่
ดุนดุง
ต้องไหว้เจ้าแม่
ได้ละดีดับ
โทษครับเจ้าแม่ครับโทษครับ
ดาดาดีดับ
ขอโทษครับเจ้าแม่ครับ ขี่คอเลย
ดาดำได้โดนดุงดาดำ ดาดีดอดูดุงดาดา
เหลืออีกสี่นาที จะปิดเมือง โอเค ต้องรอรออยู่อย่างนี้ แล้วดิกินข้าวอิ่มยัง
ดังไหนดูดับดอได้ดาดาดีโดดุงดุงดาดา
อ่ะขอราคาปูหน่อยขอสักห้าสิบ
ดอดาดาดูดักด้าดีบดาดา
ทำบาร์บีคิวก่อนดีกว่า
ดุนดุงดำดาดีดิวเด่นด้วยดอดูดอด
แล้วดาดิต้องไปขอ พี่สาวพี่ชายก่อนเปล่าบอกว่าถ้าลุงจะรับเป็น หลานเนี่ย
ด้านดันด้องดอดับ
ต้องไปบอกเขานะ เขาได้รู้ไว้
ดาดิดาไดดอกดับ
ได้เลย จริงๆลุงมี เป็นภาระลุงอีกคนหนึ่งชื่อไอ้ประสงค์ คนนั้นไม่ได้รับเป็นหลานแต่ว่า มันเป็นแบบเด็ก เด็กที่ลุงสงสารอีกคนหนึ่ง แต่มันชอบ งานดำอ่ะมันไปทางงานดำ เป็นเด็กกะเลวราชคนหนึ่ง
เดินดอเดนดาน
ใช่แล้ว อันนั้นลุงไม่ฝาก ดาดิไว้หรอกเพราะว่ามันยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
<laughs> น่าน่าในด่างได้ได้ดอดังดูนะครับ
อืม เมื่อวานลุงโดนใจรักเผาด้วย
จริงเหรอ
ใช่
ดำดำได้ดำได้ดุนดุงน่ะ
ใจรักใจรักบอกว่าลุงพาดาดิไปโดด โดดร่มไม่ยอมชวนใจรัก
เดี๋ยวดุนดุงดำดันไดดอแล้ว
ไม่ทำไรใจรักหายหายโกรธง่ายใจรักน่ารัก
ดาดาดังเลย
เดี๋ยวไว้รอเจอกันจริงๆจังๆวันนั้นเจอหน่อยเดียว
ได้แล้วเดินแป๊บเดียว